อะไรเออ
Hello
เออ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 
เรื่องนี้ยังไงครับเป็น feel ตัวแม่เลยไหมฮะเรื่องนี้อืม
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ มันตัวหนึ่งในนั้นนะคะ
อืมอ่านอ่านบทแล้วคือยังไงคะรับเลย
ไม่ได้อ่านค่ะตอนแรกค่ะไม่คือคือเขาบอกมันเป็นเรื่องคร่าวๆ
อืม
แล้วหนูก็รู้ว่าเป็นพี่อดัมก็เลยรู้สึกว่าโอเค quality why not
อืม
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจรับแบบโดยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
หนูเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าแบบเออเพราะว่าตอนแรกแบบเกี่ยวกับว่าเอ้ยคนมา outing กันนะแล้วเขาก็แบบมีเซ็กส์กันอะไรใช่แบบโอเคค่ะ
อืม
แค่นี้แหละ เออ
เออ
น่าสนุกอ่ะ เพราะว่า
เออ
outing มันแปลว่าต้องออกจากกรุงเทพเพราะหนูนะคะก็เบื่อ
อืม
city life นะคะบางทีหนูก็อยากจะออกมาข้างนอกบ้างแบบเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
อืม
fresh air ก็รู้สึกว่า it's perfect for me ค่ะ
เออ
เพราะเราไม่เกี่ยวอะไรกับบทเลย เขาบอกว่าก็ไม่ก็ตอนตอนแรกไม่มีบทมันยังไม่
<laughs>
เออ
ได้เสร็จอะไรอย่างงี้ไงมันก็เลยแบบว่าบอกมาแค่เป็นโครงเรื่องค่ะ
อืม อืมคือแบบรู้สึกไงบ้างกับเวลาแบบว่าพูดถึงเรื่องเซ็กกันเราจะเป็น feel แบบตัวแม่ในวงการเลยอย่างเงี้ย
ตัวแม่ ในการให้คำปรึกษา
Yeah หนูชอบค่ะ หนูชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับมันค่ะ หนูชอบคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับมันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
แสดงก็ชอบเหมือนกันนะคะ
เออ
เออ
ได้เลยค่ะ
แต่หนูยังไม่ได้ลองยังไม่ได้แสดงเริ่มใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เริ่มแสดงเลยค่ะ วันนี้เป็นวันแรก
อืม
แล้วก็จะมีถ่าย
เออ
อืม
ประมาณสองซีนค่ะ วันนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยก็ตื่นเต้น
หนูคิดว่าหนูจะเต็มที่กับมันแบบได้ได้แค่ไหน
หนูจะเต็มที่ขนาดไหนอืม
เต็มที่ค่ะ แต่หนูก็จะแกล้งทำมันเล่นผิดบ้าง จะได้ทำหลาย ๆครั้งค่ะ
เออ
เออ
<laughs> หลายๆครั้งอย่างนี้เหรอ
ไม่เพราะว่าอยากจะให้ feel แบบครั้งแรกมันอาจจะแบบนัวกันไม่สุดไงอาจจะรู้สึกแบบ
อืม
เออ
อยากจะรู้ว่าอุ้ยปากเรา มันจะล็อกกันตรงไหน ลิ้นเราจะเข้ากันหรือเปล่า
อืม
มันต้อง practice นิดนึงอะค่ะเพราะบางทีผู้กำกับเขาแบบว่าเออผ่านเลยอย่างเงี้ยแล้วหนูแบบ
อืม
no ต้อง perfect ก็เลยต้องแบบซ้อมจูบนิดนึง
จะเกินเรื่องที่ร่วมกับให้ให้ทำไหมคะ
เอออันที่จริงหนูได้ข่าวมาว่าหนูอาจจะมีหรือไม่มีหนูก็งงอยู่อะค่ะ
ส่วนตัวเราอยากยังไงอยาก
อยากมากค่ะ
อยาก
อยากอยากมากค่ะพร้อมเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
นี่มีติดต่อเข้ามาเยอะไหมกับการแบบ character แบบนี้อ่ะ
แบบนี้เซ็กซี่
อ๋ออันที่จริงก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
อืม
เพราะส่วนมากเนี่ยคอนเทนต์ที่เราทำไปมันก็จะมีแบบกึ่ง education ด้วย มันไม่เน้นว่าแบบให้ต้อง act out ขนาดนั้นนะคะ เป็นการแบบพูด ส่วนมากจะเรื่องที่ ส่วนมากงานที่จะเข้ามาหลังจากนี้คือเป็นเกี่ยวกับการพูดมากกว่าค่ะ
อืม
ที่เกี่ยวกับ sex yeah
อืมเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับเวลาพูดอ่ะคนแบบมองพูดถึงเรื่องเซ็กเราก็จะเป็นโลโก้เลยอย่างเงี้ยติช่าคือโลโก้ของเรื่องเซ็กอย่างรู้สึกยังไงบ้างครับ
เวลาใช่
โลโก้แห่งความสุขเหรอคะ
เออ
ภูมิใจและเป็นเกียรติมากเลยค่ะ
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะ ไม่คืออันนี้จริงหนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม อืม
ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนมีหนูเชื่อว่าพี่ๆก็มีนะคะ แล้วก็แค่เราไม่พูดกันแบบเปิดเผยซึ่งซึ่งล้อกันล้อเปิดเผยมากๆแต่พอพูดกันเรื่องที่มันสำคัญไม่ค่อยได้พูด
อ่า อืม
พอหนูพูดเรื่องนี้แล้ว mood and tone มันออกไปใน way ที่เราต้องการ แล้วคนก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็มีสาระนี่ เราก็รู้สึกว่า เออดีใจว่ะทำทำมาใน way ที่อยาก เพราะไม่งั้นน่ะหนูกลัวเหมือนกันว่าตอนแรกที่ออกมา แล้วมันจะกลายเป็นอีก way หนึ่งไปเลยโคตรทะลึ่งไปเลยแต่
อืม
เออ
นี้รู้สึกว่าพอมันทำมาปีหนึ่งแล้วคนเข้าใจมากขึ้นก็ดีใจค่ะ
อืมคือตอนนี้พอพอมาเวนี้แล้วคืองานวิทยากรอย่างเงี้ยเชิญไปพูดอย่างเงี้ยมันเยอะใช่ไหม
ค่ะ เยอะขึ้นเลยค่ะ
อืม
ได้ทำให้กับเอ่อ United Nations ด้วยค่ะ ก็รู้สึกแบบว้าว
อืม
very happy ค่ะ ดีใจมาก
อืม อืมพอได้ทำอย่างนี้ให้กับให้กับสังคมแล้วมัน รู้สึกไงบ้างครับ fulfill
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึก yes
ไหมฮะ เออ
เออ
รู้สึก
ประสบความสำเร็จ success ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอาเอาจริงๆนะคือหนูไม่ได้ทำมาตอนแรกเพราะว่าแบบเงินเป็นอันดับหนึ่งไม่ใช่เลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่ทุกคนแบบว่าโอ้ฉันจะจะขายน้ำเปล่ากับ sex ed ของเธอมันไม่ใช่ไงมันไม่ได้เป็นอะไรที่
อืม
mass ในเชิงของ marketing กับ brands แต่ว่าตัวฉันทำมันฉันรู้สึกว่ามันมีความหมายแล้วก็เป็นอะไรที่เราตื่นมาแล้วทำได้ทุกวันเพราะฉันรู้ว่าตอนแรกอะหนูเป็นคนลงเงินลงทุกอย่างเองก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทำอะไรแล้วเราไม่ happy เราจะ passion ทำมันไปเรื่อยๆไหมเราจะสามารถทำมันต่อไปตลอดหรือเปล่าหนูก็เลยถามตัวเองหลายอย่างว่าอะไรวะที่อยากทำแล้วตื่นมาแล้วมี passion ก็เป็นสิ่งนี้ค่ะ
พอมาทางนี้แล้วเรายังรู้สึกเสียดายกับวงการนางแบบของเราไหม
ไม่ค่ะหนูไม่ได้เสียมันไปนะคะแค่แค่เขาน่าจะกลัวกันจ้างหนูมากกว่าค่ะตอนหนูจะบอกว่า
เออ
it's okay นะคะหนูก็ยังเป็นนางแบบได้ค่ะ
เออยังมีงานนางแบบติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
อืม
อ๋อไม่เยอะค่ะแต่ก็มีอยู่นะคะ
เออ
ก็อยากให้เยอะกว่านี้อะค่ะไม่คือฉันรู้สึกว่าตัวฉันเนี่ยไปทางในสายเอ่อ
เออ
entertainment
อืม
ที่มันไม่ได้เป็นนางแบบจ๋า
อืม
อืม
แล้วตัวเราแบบแบบฉันว่ามันเป็นช่วงแรกๆที่แบบวงการบันเทิงที่มันได้ลองหลายๆอย่างเพราะตอนแรกอะหลังจากแข่งขันอะฉันได้ลองทุกอย่างเลยแล้วมันจะมี
อืม
way ที่รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันเฉิดฉายว่ะ
อืม
เออ
ตรงนี้มันทำแล้วมันไวรัล
เออ
เราก็เลยไปอยู่ในจุดนั้นเยอะๆจนที่บางทีเขาอาจจะแบบว่าอ่ะไปตรงนั้นเยอะจนแบบฝั่งนี้เขาเลยรู้สึกว่าอ๋ออ๋อเธอไปทางนั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะบอกว่าเราทำได้หมดค่ะเราเป็นคนที่มีความสามารถเยอะอะค่ะ
อืมลืมภาพ อืม อืมติดไหมกระทั่งคนบางคนกับลืมภาพของติช่าในการเป็นนางแบบไปแล้วอย่างเงี้ย
เออ ใช่นางแบบ
ใช่ค่ะต้องไป search Google ใหม่
เออ
โอ
ดู
้
เราโอเคไหมกับคนที่แบบลืมภาพนั้นไปแล้วแต่แบบจำเราในอีกภาพหนึ่ง
อีกภาพหนึ่ง
ได้ค่ะซึ่งซึ่งภาพที่ทุกคนจำหรือทุกคนเสพในสื่อของตัวเองอ่ะมันไม่ได้มีอะไรแย่หรือผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนูไม่ได้รู้สึกว่าโอ้เสียดายจังเลยหรือแบบว่ารู้สึกแย่จังเลยไม่เพราะว่า
อืม อืม อืม
เขาเสพตรงนั้นในส่วนอื่นเขาก็ชอบในส่วนนั้นไปคือทุกคนก็แบบแล้วก็แต่มีคนยังเดินขึ้นมาว่าโอ้หนูชอบตอนพี่เดินแบบหนูชอบตอนพี่ถ่ายแบบอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ
อืม อืม
อืม
คือมันแล้วแต่ส่วนว่าใครชอบตรงไหนของเรา
อืม
ค่ะ
หลายคนเรียกร้องไงอยากให้แบบเดินแบบแบบสับๆ
อืมอ่ะ
หนูก็เรียกร้องเหมือนกันค่ะค่ะขอร้องค่ะ
โชว์ เออเออ
ไอ้เรื่องหน้าอกหน้าใจเห็นว่าว่าที่ที่มีเหตุผลที่ไม่ทำหน้าอกนี่มัน
ยังไง
มีเหตุผลอะไรคะของคุณติช่า
อ๋อไม่คือพี่เข้าใจว่าพอพอมันพอมันสัมภาษณ์หรือทำสื่ออะไรเงี้ยมันก็แบบหนูเป็นคนใส่
อืม
entertainment เข้าไปด้วยอะคือสัมภาษณ์หนูก็แบบกึ่งจริงคือหนูมั่นใจอะนั้นชัวร์อยู่แล้วแต่บางอย่างหนูก็ทำให้มันสนุกขึ้นมากขึ้นหนูบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดหนูนมใหญ่อะหนูจะเป็นคนนิสัยไม่ดีนะแล้วตอนนั้นคนไม่เคยได้ยินค่ะเนี่ยเขาบอกอุ้ยทำไมอะลูกหนูก็เลยบอกว่าเพราะหนูฮอตเกินไปอะค่ะถ้าเกิดมีนมใหญ่กว่านี้คงจะฮอตที่สุดในโลกเลยคงจะแบบว่ามั่นเกินจักรวาลไปอะค่ะอะไรเงี้ยก็แบบเป็นโจ๊กไปอะค่ะแต่ว่าที่จริงหนูก็คิดว่าความจริงมันก็มีอยู่ในนั้นบ้างอะ
อืมอืม อืม อืม เออ อืม อืม
หนูคงจะแบบโชว์นมตลอดเวลาไม่ทำอะไรละอย่างเงี้ย
แล้วมีแผนจะทำไหมอยากอยากจะทำไหม
หนูจ๊ะหนูเหรอคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อไม่มี plan นะคะ
อืม
ไม่มี plan
อยากให้มันตุ้มตามไม่สร้างความมั่นใจอย่างเงี้ยอืม
อยู่
สร้างอีกแล้วเหรอคะต้องสร้างอีกเหรอคะ
<laughs> เอาเอาอีกอย่างเงี้ย
เออ
ได้อีกอย่างเงี้ย ความติช่า
I don't think so ถ้าเกิดหนูนมใหญ่หนูคงจะแบบ
เออ
หนูไม่รู้หนูจะเป็นคนแบบไหนแล้วอะค่ะ หนูคงจะแบบว่าเอ่อ excuse me
เออเออ
คือมันจะเป็นการใช้หน้าอกในการแบบ privilege สุดๆ ในตัวหนูเลยค่ะ
เออ
หนูรู้ว่าหนูจะเป็นคนนั้นนะคะ
เออ กลัวหน้าอกมันแย่งซีนเหรอหรือไง
ไม่ แต่มันจะแบบมันจะ take advantage คนไง
อืม
อืม
มันจะเป็นแบบ มันจะแบบ boobs
อืม
เออ
I get everything I want ค่ะทุกอย่างแบบฉันอยากได้สิ่งนี้ no
เออ อื ม
หนูทำอย่างนี้หนูได้เลย
อืม
อืม
โอเคหนูหนูอาจจะไปเห็นแบบพูดพูด too much power in the boobs แต่ว่าตัวหนูรู้สึกว่ามันทำให้ติช่าเนี่ยได้โฟกัสอย่างอื่น
อืม
สำหรับตัวฉันเองนะ
อืม
อันนี้ฉันรู้สึกว่าพอฉันไม่มีนมอ่ะฉันรู้ว่ามันเป็น sex symbol
อืม
เออ
ของทุกชาติทุกที่แล้วพอฉันไม่มีฉันรู้สึกว่างั้นต้องโฟกัสอย่างอื่นแล้วแหละ
เออ
อืม
งั้น attitude ต้องแบบต้องเป็นคนที่คุยสนุกต้องเป็นคนที่แบบ
เออ
nice ต้องเป็นคนที่เข้าใจอะไรเงี้ยหนูอาจจะเป็นโฟกัสอย่างอื่นในชีวิตมากกว่าค่ะ
แสดงว่าชีวิตไม่อยากไม่อยากสสันจะศัลยกรรมเลยใช่ไหมก็แบบภูมิใจในแบบทุกสิ่ง
ของตัวเองที่มีอยู่
ที่เรามี
ใช่ค่ะ แต่หนูไม่ได้พูดแบบว่ากันตัวเองว่าอ๋อฉันไม่มีวันทำนะ คือถ้าเกิดวันหนึ่งหนูรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำสิ่งนี้รู้สึกว่ามันจะเสริมความมั่นใจเรามากกว่าเดิม
เออ อืม
เพราะมันลดไปด้วยอายุ
อืม
ซึ่งมันเกิดขึ้นทุกคนอยู่แล้ว คือจะมาโกหกแบบ you everyone will get old อย่างเงี้ยก็ก็สามารถทำได้
อืม
แต่วันนี้รู้สึกว่า it's okay ค่ะหนู happy หนูไม่ได้บอกว่าหนูสวยที่สุดนะ
อืม
แล้วไม่ได้บอกว่าแบบโอ้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามันโอเคแล้วมันไปได้ แล้วมันก็คนก็โฟกัสในจุดที่เราอยากให้โฟกัส
อืม
อืม
ค่ะ เพราะถ้าเกิดมีนมเราคงจะสวยมากแล้วก็จะมันคงจะเวอร์อะ
ไออีกเรื่องหนึ่งแบบแฟนๆนางงามเชียร์เวอร์กับการแบบว่า
เออใช่ แบบ
หนูเหรอ
เออใช่อยากจะด้วยจริตเนี้ยคือแบบ
ใช่อยากมี fighter
ทำไมอะ
ว่า
ในการเป็นนางงาม
ตอนตอนที่มึงพูดเรื่องนมอะเหรอ
ใช่คือ
ไม่ใช่แบบจริตเธออะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อยากให้เป็นลงแบบสัก way หนึ่งของมิ
คือใช่แบบเดี๋ยวนี้นางแบบเขาแบบ
สักจังหวัดหนึ่งของมิสแกรนด์อย่างเงี้ย
ผันตัวเป็นแบบประกวดนางงามเยอะอะไรอย่าง
อืม
จริงเหรอ
เงี้ยเขาอยากเห็น fighter
อยากไหม
เอาจริง ๆ หนูไม่ได้อยากขนาดนั้นนะคะแต่เข้าใจเลยนะเพราะว่ามันมากไปเลยที่ดูแล้วแบบ
อืม
เออ
อื้อมันแซ่บ
อืม
กีเลยอ่ะ
โอ้
มันแบบอเมหนูเข้าใจเลยหนูเข้าใจเลย
เออ เออ
หนูเข้าใจ แต่ตัว
ไม่ผิดหวังจริง
แต่ตัวหนูอะเอาจริง ๆนะ
อ่าอ่า
ๆอืม
ตัวหนูอะเป็นคนที่แบบ fight กลับไง
อืม
เออ
แล้วหนูคิดว่าการที่เป็นนางงามที่ดีคือคนที่สามารถรับฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้เรื่อยๆ
เออใช่
อืม
โดยที่ไม่แบบ fuck you ทุกคนอะ
เออ
อืม
มันก็แบบคือหนูเป็นคนนั้นที่แบบว่า โอเค I will ฟัง I will improve แต่ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปก็แบบว่า มันจะมีอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วแทนที่จะรักกันแบบว่าได้เป็นศัตรูคนใหม่แล้วอย่างเงี้ย คือหนูรู้สึกว่าหนูจะกดดันเกินไป
อืม
แล้วก็เอาจริง ๆอะแบบจริง ๆ เลยนะ มันมีหลายอย่างที่ติช่าคือคนอะจะคนพอเราอยากเลือกนางงามที่ไม่ใช่นางงามนะเราจะเห็นแต่ข้อดีของเขาก่อน
เออ
เราจะว่าอุ้ยอีคนนี้มันไม่ตายไหม
อืม
อีคนนี้มันมี
เออ
attitude ดี
อืม
เออ
แล้วส่วนอื่นๆที่ฉันไม่มีล่ะ
เออ
ฉันไม่ได้ซ้อมเดินเลยนะ
เออ
ฉันไม่ได้แบบเป็นคนบุคลิกดีเลยนะ ฉันไม่ได้เป็นคนที่มี
อืม
image ที่เป็นนางงามเลยนะ
เออ
คือคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเลือกบางคนที่เรารู้สึกว่าชอบตรงนี้เพราะมันขาดตรงนี้ไป
เออ
ในช่วงหนึ่งแต่ไม่ได้ดูภาพรวมเพราะทุกอย่างมันเป็นภาพรวมฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดภาพรวมแบบพูดตรงๆเลยนะ
อืม
ไม่ได้มี
อืมอืม
ทุกอย่างแล้วก็รู้สึกกดดันแล้วรู้สึกว่าเราไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ เราจะไม่มีความสุขแล้วคนอื่นเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้ยตอนแรกอุตส่าห์อวย แต่ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูเชื่อเลยมันเป็นอะไรประมาณนั้นเพราะว่าหนูจะ live up to expectation ไม่ได้
อืมกลัวดราม่าเหรอหรือไง
ค่ะ Oh no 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 it's not about drama but it's about like คุณต้องรู้สึกว่าคุณเหมาะสมอะ
อืม
อืม
เราไม่ได้บอกว่าไม่ได้ดีนะ คือความเหมาะสมไม่ได้แปลว่า
อ่ะ
อุ้ยฉันด้อยกว่า หนูไม่ได้พูดตัวเองด้อยกว่าเลย แต่
อืม
เออ
แค่แบบว่าฉันไม่เหมาะสมใน role นี้อะพอคนบอกโอ้เธอเหมาะสมใน
อืม
The Face ฉันจะบอก yes yes
เออ
เพราะฉันรู้สึกว่า
อืม
role ของฉันมัน fit กับ The Face หรือ
อ
เอ
ว่าวิธีการ
ืม
อ
act
อ่า
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันแค่ความเหมาะสมในในตัวตนของชาติในทุกอย่างมันยังไม่ใช่ตรงนั้น
เออตอนเด็กๆล่ะค่ะเคยคิดไหมว่าอยากจะเป็นนางงามก่อนจะมาเป็นนางแบบเลย
อืม เออต้องเออไปยืนโบกมือนางงามอย่างเงี้ย
เออ
ตอนเด็ก
ไม่ค่ะอยากเป็นนักเต้นนะคะ
ๆฉีกไปเลยนะคะ
ไม่อยากเป็นแบบ
เธอเธอมีความฝัน
เออ
อะไรก็ได้ที่ต้องใช้ energy สูงๆเนาะ
ใช่ใช่แต่นางงามอ่ะเคยเคยชอบเพราะว่าอะไรหนูจะบอกอะไรสิ่งนี้หนึ่งที่หนู
ใช่
passion ในนางงามคือการตอบคำถาม
อ่ะ
อืม
เออ
ใช่มันมี strategy ในการตอบคำถาม หนูไปรู้มาแล้วอะแล้วรู้สึกว่าอ่ะ
ใช่
<coughs> ที่หนูรู้อะนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า
อ่าอ่า
strategy ในการตอบคำถามสมัยใหม่นะคะ เขาจะมีคำถามอะไรที่มันมีความหมายต่อสังคม
เออ
อืม
แล้วนางงามควรจะเตรียมวิธีตอบเป็น ห้า category ด้วยกัน
อืม
ห้าเอ่อสมมติว่าเป็นเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพของ
อ่า
empowerment มา
อืม
อ่า
สภาพของ politics มันจะมีคำ you ที่สามารถ you จบได้ เขาจะถามคำถาม
อ่า
you มา พยายามตอบตรงให้ดีที่สุด แล้วก็มีคำจบที่สามารถเตรียมได้
อืม
ใน ห้า category มันเป็นอะไรที่สามารถ
อืม
train ได้อะหนูเชื่ออย่างนั้นจริงๆหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุตินะในในโลกอีกโลกหนึ่งที่หนูรู้สึกหนูพร้อมในเรื่องอื่นอะ
อืม
การตอบคำถามเป็นอะไรที่หนูจะ train และ train และ train
อ่า
เออ
มันสนุกมากนะคะ
ไม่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 ลงแข่งแต่จะเป็นคน train ในการตอบคำถามให้กับนางงามอย่างนี้เหรอ
อ๋อไม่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 ได้เก่งขนาดนั้น แต่หนูไปดู
<laughs>
pattern มาแล้วมัน
เออ
อืม
มีการมันมีจุดเปิดกลางและปิด
อืม
อืม
ที่มันเป็น pattern ได้ และตอบได้ดีได้
เออ แสดงว่าเราไม่ได้อยากจะเป็นนางงามแต่เราติดตามตลอดเป็น
อืม
เอฟ ซีตลอดเออ
เออ
ค่ะก็ดูดูเรื่อยๆค่ะเอ่อส่วนมากหนูจะดูในรอบที่แบบเอ่อ
ชอบดู อืม
ลึก speed
แข่งลึกๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราไปตามแบบเพราะมันจะมีแบบ
เออ
ยิบย่อยนู่นนี่นั่นด้วยกว่าที่จะมาเป็นแบบว่าอุ้ย
อ่า
sorry เป็นแบบว่าแข่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ตามใช่
ก็คือดับดับฝันแฟนนางงามไปเลยเนาะไม่มีติช่าในวงการแบบนางนางงามเลย
เออ ใช
No no it's okay ค่ะ
่
แต่ว่าคือถ้าเกิดถามแบบขอบคุณคนที่เชียร์ก็แล้วกัน
อืม
เพราะรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากทุกครั้งที่
อืม
เออ
คนพูดอะเอาจริงๆหนูดีใจ
อืม
เออ
แบบเฮ้ยเห็นเห็นฉันด้วยในแบบที่ดี เพราะทุกครั้งที่คนชวนหนูรู้เลยว่าเขามองสิ่งที่ดีเขาไม่ได้มองว่าอ๋อเธอห่วยเชิญไม่ใช่แบบว่า
เออ
อืม
เฮ้ยดีว่ะแซบตรงนี้เชิญ
เออ
แต่เราก็ไปบอกว่าไม่แต่อย่าเน้นตรงนั้นที่มันมีตรงอื่นด้วย
อืม
<laughs> ที่เราอาจจะยังไม่ได้แบบใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกลัวไปมันเล่นใหญ่เกินเบอร์ด้วยเนาะหรือยังไงเราอ่ะ
ค่ะหนูไปเพื่อ entertainment อ่ะจริงๆ เออถ้าเกิดไปคงแบบ ถ้าเกิดเราไม่ได้มองก็แบบ
กูไปขายขำอย่างเดียวอ่ะ
why
เออ
why not can I see the score อะไรเงี้ยโคจะเป็นคนนั้นแบบว่า
เออ เออ
are you fair
เออ
เออ
แบบว่าทำไมได้ถึงทำไมได้ทำไมได้แปดทำไมไม่ได้สิบบอก
เออ
เออ
มา
เออ
เออเป็นคนที่ request แบบว่า fairness อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ก็จะเพื่อความ entertainment แหละ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
ค่ะ
เป็นการสัมภาษณ์ที่ม่วนปิด